อ็ดอยู่เลยอะ
ต้องเป็นเราเท่านั้น
เนาะต้องเป็นเรา
ซื้อไปน้องหมาน้องแมวข้างถนนนะเอาไปติดรถไว้มันได้บุญจริงๆนะมันมันไม่ได้ได้บุญหรอก มันได้ช่วยเหลือคืออย่างน้อยอะเผื่อเจอหมาที่แบบหิวข้างถนนน่ะก็เอาให้ได้แล้วหมากินแน่นอนด้วยดูสิวดิไม่น่าแกะเลย
ช่วยยอดให้พี่แน็กหน่อยค่ะหนึ่งออเดอร์พี่แน็กชื่นใจเลย
เฮ้ยทำไมตาแดงอ่ะ
เหนื่อยนานๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเป็นสิวทีนะแบบเนี้ย
น่ากลัวมากเลยอ่ะ ตาแดงเหมือนแวมไพร์เลยอ่ะ
อืม
แวมไพร์ไบโพล่า
อืม
<laughs> ไม่ได้กินข้าวด้วย
พี่แน็กพี่แน็กมีพี่พี่กำลังซื้อมีคนกำลังซื้อให้ให้พี่
ขอบคุณครับ
นี่ทุกคนในตะกร้าตอนนี้นะคะมีหลายสินค้ามากกดช่องพี่ขิงก็ได้ช่องหนูก็ได้
พูดนะคะ
เนี่ยผมยอมกินไก่แค่วันละชิ้นเพื่อความหล่อเลยเนี่ย
แล้วพี่กินไก่อะไรอ่ะอ๋ออกไก่นึกว่าไก่
อกไก่จะได้จะได้
เคเอฟซี
หล่อเพื่อ เอฟ ซี เอฟ ซี อยากเห็นเราหล่อรอบนี้ผมทำได้จริงนะผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าผม
พี่แน็กพี่แน็กทำได้
ขอบคุณครับ
พี่แน็กทำได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่กดซื้อ
หัวใจจะวาย
ครับ
หัวใจจะวาย
เห็นไหมว่าตอนมันอย่างนี้เห็นไหมตอนนั้นพี่ได้มามันกี่ล้านหนูได้เนี่ยเห็นไหมหนูได้กว่าจะได้ทีละออเดอร์มันลำบากแค่ไหนการที่
ยิ้ม จริง จริง ยิ้มแห้งทำไมอ่ะ
ขอบคุณ
การที่หนูจะทำยอดยอดได้ถึงหนึ่งแสนภายในสิ้นเดือนนี้พี่ต้องรู้ว่ามันต้องลำบากแค่ไหน
ยิ้มดีๆอย่ายิ้มแห้ง จริงพี่รู้ไหม
ทำได้
ว่าเราคอแหบกันไปเสียงแหบกันไปแค่ไหน
แล้วบอกว่าถ้าไม่ถึงหนึ่งแสนจะให้ออกให้ออก
จริง
มิจะบอกให้ออกให้ออก
ไม่ประธานบริษัทอะออกจะทำงานต่อเอง
ใช่ กว่าจะได้หนึ่งออเดอร์มันใช้เวลา
ถูกเห็นไหมว่าวันนี้หนูได้กี่ออเดอร์ทุกคนได้กี่ออเดอร์
แต่มัน แต่มันดีใจมาก
ไหนได้กี่ออเดอร์เราได้กี่ออเดอร์
หนูได้สี่
โอ้โหสุดยอด
ๆนุ้ยเริ่มเริ่มเริ่มดีเริ่มดี
หนูหนูเพิ่งขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้หนูไปคุยโทรศัพท์มา
พอวันที่หมาได้กินทั่วประเทศไทยปุ๊บมันจะเป็นวันละร้อยออเดอร์สองร้อยออเดอร์สุดยอดตื่นเต้นจัง
ถูกทุกคนเพราะฉะนั้นกดกดตะกร้านะคะกางเกงยีนก็ได้กางเกงบ็อกเซอร์ก็ได้
พี่ พี่ปิยชัยบอกไม่ออกออกแล้วอะไรกิน
ใช่
พี่ปิยชัยบอกไม่ออก
รู้ไม่ออก
หนูไม่ออก
ถูกออกแล้วจะกินอะไร
ไม่น่าไปแกะมันซ้ำเลยเมื่อกี้
บอกว่าอย่าไปจับ
เดี๋ยวมันเจ็บ
ใช่ไม่รู้มือโดนอะไรบ้าง
เออสกปรกอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พี่ก้องก็มากล้องไหนคะ
พี่อ่ะ พี่ก้องห้วยไร่เหรอ
ก้องห้วยไร่หรือพี่ก้องสา
พี่ก้องพบ
พี่ก้อง
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะช่วยกันอุดหนุนอาหารน้องหมาผมบอกเลยว่าของดีคือหมาเพื่อนๆชอบกินเป็นของดีก็อร่อย
ค่ะ คืออะไร ให้กำลังใจ
พี่แดงพี่แดงพี่แดงมาตั้งนานพี่แดงได้หนึ่งออเดอร์อะคิดดูดิ
ขอบคุณหนึ่งออเดอร์มากที่ที่ ที่ช่วยสนับสนุนนะครับ
ทุกคนในตะกร้าเรามีกระเป๋าที่พี่ Khawfang กับพี่อุงขิงใช้ด้วยนะคะ
ทุกออเดอร์สำคัญมากๆเลยนะคะทุกคน
ที่แน็กใช้อ่ะ
วันนี้ละเฉยๆเพราะว่าหยกก็เข้ามาทำเพลงแล้วด้วยเดี๋ยวทำเพลง
พี่หยกมายังคะอืม
มาแล้วมาแล้วเข้าอยู่ซ้อมทำเพลง
หนูใส่ไปให้หมดเลย
เพลงพวกเราก็ต้องซ้อมด้วยนะเมื่อกี้ไปถ่ายนี่ด้วยไปถ่ายไอ
วันนั้น
ไปถ่าย
คอนเทนต์
วันนั้นที่เราไลฟ์ขายนะคะ
ถ่ายคอนเทนต์นี้ก่อน
ทุกคนมีในตะกร้าหมดแล้วนะ คือสามารถกดได้เลยนะคะ พวกกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำไม
รอรอรอเดี๋ยวจะรอแล้ว
ทุกคน
มันเป็นเด็ก
เดี๋ยวอะทำไมต้องเดี๋ยวล่ะ
มั่นใจเลยเพราะว่ารอบรอบนี้คือแบบ
แบแบไม่ออก
ไม่ผิดสัญญาละวันนี้ก็คือเนี่ยข้าวมื้อหนึ่งเมื่อกี้ที่เห็นกินกันไปละแล้วก็จะกลับมารอให้ได้นะครับ
แล้วอะไรกิน
อันนี้เหมือนอันนี้ปะเหมือนแม่ลูกอ่อน <laughs> หางานอดิเรก
เออ
โอ๊ย
คืออันนี้ก็คือคนรวยมหาเศรษฐีอยู่แล้ว
เอาเอา
ลูกอยู่ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงลูก
อันนี้คือเหมือนผ้าอ้อม
อันนี้ระหว่างที่ลูกหลับไง
เออ
เลิกกับเป็นแม่ไม้มาไลฟ์ขายของเพราะต้องหาตังค์ไปเลี้ยงลูก
คิดดูจะสนุกกว่านี้แค่ไหนถ้าเป็นต้นปีที่แล้วอ่ะโอ้โหคนดูทีแบบคนละหมื่น
โห
เห็นไหมล่ะ
คนละสองหมื่นอ่ะป่านนี้ขายอาหารหมาอยู่ทั่วประเทศไทยละ
ทุกคน ไม่ยอมทำ
ใช่ไหม
เออ
ถ้าเกิดว่าคุณรักแบบอยากให้ลองรักแบบน้องมงน้องหมา
ใช่ลักขโมย
ที่บ้าน
กดได้เลยทุกคน อันที่ปักหมุดไว้
นี่พี่ๆเขาช่วยหนูขายด้วยนะกดดูที่ตะกร้าได้เลยนี่
ใช่จริง
ไหนกล้องมุมไม่หลอกขอยกดูหน่อย
ปักปักน้องหมาก่อน
เนี่ยทุกคนกดเร็วหนูยังไม่ได้เลย ยุทธหนูยังไม่ได้ ใช่ป่ะมันเรียกว่ายุทธป่ะพี่หญิง
หยุด
ช่องหนู ก็เห็นพี่เรียกโฮดโฮดโฮดอยากมีคำมึงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เขาเรียก
อยากมีคำมึงอ่ะ
ไม่รู้พี่เรียกอะไรหรือปะแอคเขา
อ๋อมันสลับฝั่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่มันสลับฟังอยู่ค่ะพี่แรก
ทุกคนแอคเขาหนูยังไม่ได้เลยสักออเดอร์นะคะเมื่อ
แอคเขามันดูโบราณเลย
เอฟซีต้นเดือนรอ
นี่
เมื่อเช้าหนูได้สี่ออเดอร์นะคะทุกคนทุกคนเพิ่มเพิ่มสินค้าลงไปในตะกร้าแต่ว่าทุกคนไม่กดจ่ายตังค์หนูจะไม่มีไม่มีตังค์ไปจ่ายค่านมผงลูก
เขาจะไปทำอะไร ขอบคุณพี่ๆนะคะ
ทุกคน
ไอ้ ไอ้นี่มันบอกว่าอะไรรู้ป่ะเช้าเช้าบอกว่าผมผมแบบว่าเดี๋ยวนี้ผมอดอดข้าวเช้าก็จะไม่ออกมาเจอน้องๆอะไรไอ้นี่บอกว่าอะไรนะบอกว่าอะไรนะ
เออ
นอนให้ออกซิเจน
หนูเห็นหายไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอะไปหาลูกหาเมีย
ไม่ บอกว่าอะไรรู้ป่ะ ไปหาเจ็ดโมงเช้าพี่ไปหาลูกหาเมียแบบว่าแอบไปหาลูกหาเมียแล้วไงตอนนั้นไหน
แล้วก็กลับมาตอนบ่ายๆเย็นๆตลอด
เออ
เวลาหนูมาทำงานหนูจะชอบเจอเวลานี้
เออคือ
เย็น
ก่อนหน้านี้ไม่เจอเพราะว่าแอบไปหาลูกหาเมียในช่วง
เออ
ๆความจริงแล้วใช่
เช้า
เออคือเช้าเช้าเช้าไอ้พี่แน็กที่บอกหายไปไหนไม่ใช่เราไปไปหาลูกหาเมียเหนื่อย
เห็นไหมล่ะ
แบบแอบลูกหาเมียไว้ใช่ป่ะ
คนเขาดูออกแบบ
ใช่
ไม่อยู่นะวันนี้พี่ต้องออกไปคุยงานแต่เช้าใครคุยงานแต่เช้าเจ็ดโมงเช้า
ไม่ไม่ไม่ต้องบอกว่าต้องบอกเลยพี่ไปดูงานช่าง
จริงพี่ไปดูเสาอะไรก็ไม่รู้อย่าบอกอย่าให้รู้ว่าแอบไปส่งลูกไปโรงเรียน
เออ
แล้ว
ตอนเจ็ดโมง
แล้วพออะไรรู้ป่ะพอไปดูพอพอเราไปถ่ายคอนเทนต์อ้าวพูดตอนแรกพูดไปอีกแบบหนึ่งงานออกมาอีกแบบหนึ่งแล้วบอกไปดูงานตอนเช้า
อืม
คนละ pattern เลยเห็นไหมล่ะไปส่งลูกไปโรงเรียนก็พูดมาเถอะไปดูใจเมียนะเมียน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้กลับมารับ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เล็ก
งาน
เออ
สิบสามสิบสาม
โอ้ยขอบคุณครับ
พลัง
เออ เอฟซี
เนี่ยมีคนแบบว่าซุกเมียเห็นไหมล่ะ
เออ เอฟ ซี
เห็นไหมล่ะ
จริงนะเออ
ความลับแตกมีคนบอก
เฮ้ยถามถามหน่อย ลูกกี่ขวบแล้ว
ก็โอ้โหเช้าเช้าก็ต้องไปเลี้ยงเด็กเอ่อหลายขวบครับลูกๆไปแอบไปหาลูกๆเสร็จก็ต้องอ้างว่าแบบไปดูงานช่างอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาเจอน้องๆกันต่อ
เป็นไงล่ะ
ครับผม
คือการเป็นพ่อคนมันไม่ง่าย
อืม ใช่ใช่
คือไม่เป็นไร หนูเข้าใจวันหลังต้องโกหก คือมีลูกมีเมียมันเป็นไรอายุเท่านี้เนอะสร้างครอบครัวได้แล้วกำลังสร้างมองข้ามไปก่อน
เออ หัวได้ บ้านก็มีตั้งหลายหลังเนาะ
จริงไม่รู้ลูกเมียอยู่หลังไหนแต่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
กลัวอะไร โดนน้องแซวพี่ทำหน้าบอกโดนน้องแซว บอกดูงานช่าง
เป็นคนเป็นสิวเม็ดเดียวแล้วหน้าตาดูไม่ได้เลยนะแปลกมากเลย
ไป
ไม่มันเป็นสิวอักเสบไง
สิวสิวนุ่มสิวนุ่ม สิวนุ่ม
จริงอ่ะแสดงว่ายังยังมีความเป็นเป็นหนุ่มเป็นแซ่อยู่นะ
อืม
ไปแกะมันทั้งที่มันไม่มีแล้วก็ไปแกะซ้ำ
คะทุกคน
ไม่พี่อะชอบจับป่ะ
มันอีก อืม
ใช่ไหม
อย่ามาจับอ๊ะ
เอ้ย
อ่ะทุกคนอย่าลืมกดตะกร้านะคะอุตส่าห์
เพราะอะไรรู้ป่ะช่วงนี้พี่ไม่พี่ไม่ค่อยเอาพี่ไม่ค่อยเช็ด
อุตส่าห์บอกความลับแล้ว
เฮ้ยรีบไปทำเสื้อของอะไรตัวเองมาขายกันได้แล้วของน้องๆทุกคนอ่ะเร็ว
หน้า ช่วงนี้
ได้
ช่วงนี้ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยเช็ดหน้าด้วยบ็อกเซอร์ไง
ดูดิหน้าอายไปมาโชว์ยอด ห้าพัน ไอยอดที่เป็นล้านสิบล้านก็ไม่เคยโชว์เวลาไลฟ์ขายสองล้านสามล้านปิดยอดตลอดแล้วคนมันก็ไปแคปบอกเนี่ยแน็กชาลีเนี่ยตอนนี้ยอดห้าพัน
ติดแล้ว ไม่อย่าอย่าอย่าอันนี้คือยอดของหนูนะคะทุกคนยอดของช่อง
ทรมานมากเออ
ไม่ไม่เห็นเป็นไรเลย
หนูนะคะ อย่าเอาไปตัดต่อนะคะ
โอ้ยน่ารักแค่นี้ก็ถือว่าทุกวันขอให้มันเป็นเงี้ยสม่ำเสมออันนี้มันถือว่าเป็นเราเริ่มต้นจริงๆเราเริ่มต้นเป็นนักขายของแท้แล้วที่แบบ ยัดเยียดเพื่อนๆอย่างน้อยอาหารหมามันยัดเยียดได้เนาะเพราะว่ามันเป็นของที่เพื่อนๆซื้อไปเราคือไม่ได้ทิ้งมันแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
จะไปให้นกกินไปให้หมากินอะไรแต่บอกเลยว่ามันดีต่อดีต่อต่อน้องหมาของคุณแน่นอนร้อย
ใช่
อืม
เปอร์เซ็นต์เลยอืมขอบคุณน้องๆมากที่ช่วยกันแบบสุดยอดจริงๆดูน้องชงชี้ก็น่ารัก
ดีจริงทุกคน
เต็มใจพี่ใบบัวบอกนี่เต็มใจซื้อ
มาช่วย อืมขอบคุณมากครับผมผมไปดูทุกคอมเมนต์จริงๆนะที่ซื้อผมชอบมากเลยใครที่แบบรีวิวเข้าใจ
เห็นไหมล่ะ
ยิ่งรีวิวเป็นวิดีโอเนาะ
พ่อค้าแม่ค้าและที่แบบว่ารีวิวเป็นวิดีโอที่แบบหมากินหมาไม่กินเนี่ยผมดีใจสนุกหมดเลย
อื
ใช่
ม
แบบหมาบางทีบางตัวเขาก็ไม่เคยกินอาหารหมาเขาก็ไม่
ทำของกินออกมาบ้าง
ใช
ได้เปิดใจนะแต่แบบดีใจมาก
่
โอ้แบตเหลือหนึ่งแบตเหลือหนึ่งไปแล้วไปแล้ว
ขอบคุณจริงๆ
ทุกคนรีบรีบกดตะกร้านะทุกคน
คือ
กดเร็วจ่ายตังค์แล้วเพื่อนๆกดให้หน่อยอีกถุงนึงอีกถุงนึง
ทุกคนจ่ายตังค์แล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อีกถุงนึงเพื่อนๆกดให้หน่อยอีกถุงนึง
ถุงหนึ่ง
ซื้อให้ผมหน่อยอีกถุงนึงเอาไปให้น้องหมากินครับอีกถุงนึง
ทุกคน
เร็ว
ทุกคนกดอีกชาลีผมสวยขึ้นเห็นไหมล่ะเพราะว่ากินอันนี้ไง
เร็วขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมใช่
ขออุ้ย ไปแล้ว
ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆครับ
ไม่อยากให้มันดับ
แนะ ออด
ดับแล้ว
ไม่มาหายติดเตียงแล้วค่ะ ทุกคนต้องลุกมาทำงาน เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่ารักษาตัวเองไง ทุกคนอย่าลืมอย่าลืมกดตะกร้านะคะ อันนี้นะ แต่ว่าเราปักหมุดเลยนะเปลี่ยนอันบ้างดีกว่า
อืม
เปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนไปเป็นอาหารหมาดีกว่า
hardcore
ไปไหนแล้วอ่ะ เป็นอาหารหมาดีกว่า
hardcore
ไปไหนแล้วอ่ะ
ตะกาปิว
อ่ะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำกระสอบแบบว่าสิบโลมา
หลายกิโลใช่ไหมคะ
สิบโลเดี๋ยวไปทำกระสอบสิบโล
อืม
อืม
หาตังค์จ่ายค่าเทอมค่าเทอมลูกเห็นไหมล่ะ
ลูกลูกเรียนอยู่
ลูกจะลูกเริ่มลูกโตแล้วแหละทุกคนป่านเนี้ยคือค่าเทอมมันแพงค่าเทอมเด็กอะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวนี้อนุบาลค่าเทอมแพงมากเลยเนาะพี่จ่ายเท่าไหร่
ใช่ โหแพงมาก
ก็ มันไปกินอะไรคึกอะไรคึกกับการเป็นเซลล์เหรอดีนะแต่ดีนะจ้างมาเป็นเซลล์นะจริงจังแบบน้องๆแบบว่าให้ขายของวันทั้งวันไปเลย เพื่อนๆอย่าเบื่อเพื่อนๆเบื่อแน่นอนอันนี้ห้ามไม่ได้
แล้วคือไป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 เรื่อยอ่ะ
จริง
เอฟ ซี เดี๋ยวก็เบื่อแต่ว่าน่ารักก็คือเป็นผมว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ก็สนุกดีนะ
จริง ค่ะ
คุยเล่นกับเพื่อนๆดูกันพูดคุยเรื่องเรา
รู้ปะ การที่หนูได้มาเป็นเซลล์อะไรรู้ปะพี่เขาเห็นหนูตื่นเช้าพี่เขาว่าเพิ่งเคยเห็นคุณคิงตื่นเช้าในรอบหนึ่งปี
เออดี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 
เห็นไหมล่ะเนี่ยเขาบอกว่าไม่เบื่อนี่เห็นไหมล่ะงั้น
อืมเดี๋ยว
เบื่อได้ไง
ก็อยู่
นี้เดี๋ยวนี้น้อง
งั้นอยู่ดูกันนานๆทุกวันนะทุกคน
น้องๆทุกคนหลายๆคนต้องสแกนหน้าเข้างานจริงจังกันเลย
อืมอืม จริงเหรอหนูไม่เห็นมีเลย
เออไปสแกนเดี๋ยวนี้เลยไป สแกน
นั่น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 
อืม เดี๋ยวนี้ให้สแกนแปดโมงเลยแล้วก็
ว้าว
เลิกเลิกช้าสุดๆไปเลย
หนูลาออกพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่เห็นหน้าหนูแล้ว
ไม่ต้องรอยอดไม่ถึง
พรุ่งนี้ลาก่อน